ในปัจจุบันคนนิยมหันมาใช้รถกระบะกันมากขึ้น ทั้งเพื่อการขนส่งและใช้งานตามบ้านเรือน นอกจากยี่ห้อรถที่เราจะเลือกซื้อแล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องรู้คือ ยางและกระทะล้อค่ะ และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกระทะล้อรถกระบะ รถบรรทุก4ล้อ หรือที่เรียกกันจนติดปากว่ากระทะกล่องนั่นเองค่ะ
กระทะกล่องหรือกระทะผ่านะคะ คือกระทะที่ทำการขยายหน้าให้กว้างขึ้นจากกระทะเดิมๆที่ติดมากับรถนะคะ ซึ่งมีโครงสร้างประกอบด้วย 2 ส่วนค่ะ คือ 1 โครงหรือขอบค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นจานหรือหน้ากระทะค่ะ
กระทะกล่องยี่ห้อ MAXX ของเรานะคะ ประกอบไปด้วยตัว standard ผลิตจากเหล็ก N400 หน้ากระทะหนา 7.25 มิล ส่วนโครงจะหนาถึง 5.25 มิล ซึ่งหนาที่สุดในท้องตลาดณปัจจุบัน โดยใน 1 ใบนะคะ จะรับน้ำหนักได้ถึง 2 ตันเลยค่ะ
รุ่นนี้นะคะจะเป็นกระทะรุ่น MAXX Plus ค่ะ ซึ่งเป็นกระทะกลึงขอบนอกขอบในค่ะ โดยใน 1 ใบนะคะ จะรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 2.5 ตันขึ้นไปเลยค่ะ
ตัวสุดท้ายนะคะก็คือกระทะแมคโกค่ะ เป็นกระทะที่มีความหนาพิเศษ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 3 ตันต่อใบ หน้ากระทะหนาอยู่ที่ 10 มิล ส่วนโครงนะคะจะหนาถึง 6 มิลเลยค่ะ เป็นกระทะที่ไร้รอยเชื่อม คุณภาพเทียบเท่ากับกระทะราชบุรีเลยค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจุ๊บเติมลมค่ะทำจากทองแดงชุบโครเมียมค่ะ ให้ความแข็งแรง ทนทานและมีความสวยงามด้วยนะคะ
ในส่วนของการเลือกซื้อกระทะล้อนะคะ อันดับแรกที่ทุกคนต้องรู้คือไปใช้กับรถยี่ห้ออะไร Isuzu Toyota หรือว่า Triton Mighty นะคะ และอันดับต่อมาคือ TCD ค่ะ PCD นะคะ คือระยะระหว่าง จุดกึ่งกลางน็อตล้อที่อยู่ตรงข้ามกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น CBD ค่ะ หรือระยะของรูกลางนะคะ รูดุมกลางค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ offset ค่ะ ค่า offset คือระยะห่างระหว่างหน้ากระทะกับขอบล้อกระทะด้านนอก วัดจากจุดกึ่งกลาง offset มี 3 ประเภทคือ offset 0 offset บวก และ offset ลบ offset 0 คือตำแหน่งยึดดุมล้อจะอยู่จุดกึ่งกลางล้อพอดี offset บวก คือตำแหน่งยึดดุมล้อเยื้องออกมาด้านหน้า สังเกตง่ายๆ ถ้าบวกมากหน้ากระทะจะยื่นออกมามาก หรือแทบจะเสมอกับขอบล้อด้านนอกเลย offset ลบ คือตำแหน่งยึดดุมล้อจะถอยเข้าไปด้านในของล้อ สังเกตง่ายๆ คือหน้ากระทะจะอยู่ลึกเข้าไปจากด้านในขอบยิ่งลึกมาก ค่า offset จะยิ่งติดลบมาก และลำดับสุดท้ายในการเลือกซื้อกระทะล้อนะคะ เราควรเลือกซื้อกระทะล้อที่ได้รับรองมาตรฐานค่ะ ซึ่งกระทะล้อของเรานะคะ ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานที่มีสถาบันต่างๆ รับรองมากมายเลยค่ะ
IATF 6949 ระบบจัดการคุณภาพยานยนต์ ISO 14001 ระบบจัดการด้านสิ่งแวดล้อม OHSAS 18001 ระบบจัดการด้านชีวอนามัยและความปลอดภัย DOT มาตรฐานจากสหรัฐอเมริกา TUV มาตรฐานจากเยอรมนี อินเมโทร มาตรฐานจากบราซิล และ SNI จากอินโดนีเซีย
แล้วในครั้งนี้นะคะ ทางเราจะทำการสาธิตใส่กระทะล้อให้ชมกันด้วยนะคะ
การใช้กระทะล้อที่ถูกต้องและถูกวิธีมีดังนี้นะคะ ควรเลือกชนิดและขนาดของกระทะล้อให้เหมาะสมกับมาตรฐานการใช้งานของยานพาหนะ ไม่ควรที่จะบรรทุกน้ำหนักเกินตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้กระทะล้อมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ควรหมั่นตรวจสอบล้อรวมไปถึงความดันของลมยางอย่างสม่ำเสมอ ควรใช้กระทะล้อที่มีขนาดและชนิดเดียวกันในทุกตำแหน่งเพลา เพราะการใช้งานต่างประเภทกันนั้น จะส่งผลเสียต่อสมรรถนะในการขับขี่ รวมถึงการทรงตัวและการเบรกด้วยนะคะ
สำหรับข้อดีของกระทะล้อนะคะ เนื่องจากผลิตมาจากเหล็ก ข้อดีของมันก็คือมีความทนทานเป็นเยี่ยม แถมยังทนต่อการกัดกร่อนสูง ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะสุนัขและแมว และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือราคาถูก ซ้ำยังไม่ค่อยสูญหาย เพราะไม่เป็นที่สะดุดตา ส่วนข้อเสียนะคะ ข้อเสียของมันก็คือเรื่องความสวยงามค่ะ เพราะมีลวดลายน้อยกว่าล้อแม็กในท้องตลาด และจะมีน้ำหนักมาก
ถึงแม้ภายนอกของกระทะล้ออาจจะไม่สวยงามนะคะ แต่ทางเราก็มีอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าค่ะ นั่นก็คือฝาครอบกระทะล้อค่ะ ถ้าเราได้ใส่ฝาครอบกระทะล้อตัวนี้ปุ๊บ ความสวยก็ไม่แพ้แม็กแต่งทั่วไปเลยนะคะ ตอนนี้กระทะล้อของเรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสินค้ากระทะล้อ 10 กล่องขึ้นไป ของเราจะแถมฝาครอบ 1 ชุดไปเลยค่ะ ฝาครอบ 1 ชุดของเรามีอยู่ 4 ชิ้นนะคะ ลูกค้าสามารถไปใส่ตกแต่งให้ความสวยงามวิ่งโกโก้บนท้องถนนได้เลยค่ะ